เทแล้วครับ เทแล้วครับ เทแล้ว โอ้ เพื่อสิได้เงินเขาก็บ่ธรรมดานะครับผม ยกไม้ก็ท่อนเฮาอย่างนี้ครับ เพื่อสิได้เงินเขาครับ แรงงานเฮา ถอยก่อนครับ ถอยก่อนครับ ตั้งหลักก่อน โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว นั่นของธรรมดานะครับ ไม้ก็ท่อนห้าวอย่างนี้ เทแล้วครับ โอ้ ต้องใช้ความชำนาญอีหลีเด้อครับเนี่ย ธรรมดาเด้อนี่ Made in Thailand ครับผม Made in Thailand โยกก่อนครับ โยกก่อนครับ โอ้ เฮิม โอ้ คือนานลงแท้ โอ้ ลงแล้วครับ ลงแล้ว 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 โอ้ ธรรมดาตัวนี้ เฮิม เฮิม โอ้ ฝีมือครับ ฝีมือ โยกก่อนครับ โยกก่อนครับ เอ้ย โยกก่อน โยกก่อน เฮิม ลงยังบ่เบิดอยู่ครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับผม เปิดหน้าก่อน AI เพิ่นสิบ่จัก สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ